พุทธวจนะชุดแก้กรรมโดยตถาคตอานน์ถ้ากรรมมีกรรมธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซกามภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานน์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตั้นหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตันหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นสามการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท้าการรมมีรูปธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีเหลวรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลางการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท้ากรรมมีอรูปาธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีเลาไซอรูปปพ จะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตั้นหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยท่าชันปรณีตการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อาน o น์พบย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แลพิขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมพิขุทั้งหลายเหตุเกิดของกรรมทั้งหลายย่อมมีเพราะความเกิดของผัสสะพิขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะพิขุทั้งหลายมักมีองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นกร,รมมนิโรธคามินีปฏิปทาสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับกรรมรายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรมทิคุทั้งหลายกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธาคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบคำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่าพิกุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจภิขุทั้งหลายนิธานะสัมภะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิขุทั้งหลายนิธานะสัมภะ,ะคือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสะภิขุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้สเสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้สเสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้สเสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่พิขุทั้ทงหลายนี้เรากล่าวว่าเวมัตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย ภิขุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิขุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือวิบากในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันหรือว่าวิบากในอุปป,ปัปช,ชะคือในเวลาต่อมาหรือว่าวิบากในอัปปปริยายะคือในเวลาต่อมาอีก ภิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลายภิกุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่าภิกุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะอริยะอัดถังคิกมรกนี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิภิกุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งนิธานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัด ซึ่งเวมัตาตาแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรทคามินีปฏิปทาอย่างนี้อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรมจันนี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมพิขุทั้งหลาย ข <Keep S 2> ้อท <t step> ี่เรากล่าวแล้วว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว